สวัสดีค่ะ หนูนุ้ยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรถ XLT แต่ง F150 คันนี้เลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็น Ford Ranger XLT 4 ประตูเกียร์ธรรมดาสีขาว ราคาตัวรถอยู่ที่ 857,000 บาท คันนี้ได้ทำการแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวนุ้ยจะพามาดูทีละจุดเลย มาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ติดกันชนหน้า F150 นะคะ จะมีกันชนด้านหน้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัว C LED ให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ติดมาพร้อมกับกระจังหน้าทรง Raptor FORD Ford เป็นสีแดงนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาด้านบนนะคะ ก็จะติดเป็นสติกเกอร์นะคะ ลายเป็นของ Raptor เลยนะคะ แล้วก็มีตัวอักษรนะคะอะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงให้แบบนี้ด้วยค่ะ ดูเข้ากันมากๆเลย แล้วก็ถัดมานะคะในส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะคะ ก็จะติดครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนไฟหน้าแบบมัสแตงเต็มระบบให้นะคะ ก็จะมีไฟ 3 step พร้อม เดย์ไลท์ แล้วก็มีวงแหวนให้แบบนี้ด้วยค่ะ ดูหล่อมากๆเลย แล้วก็มาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ สีดำด้านนะคะ จะมาในเซตเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ลงมาด้านล่างกันบ้างเลยค่ะ นี่นะคะ หล่อๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กนั่นเองนะคะ ลูกค้า request เลยนะคะ อยากได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 ก็จัดให้นะคะ เลือกเป็นลายนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นลายมาเวลคลิปแดงนะคะ ยางจะเป็นของ Monster AT3 นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 60 R18 นะคะ แล้วก็คันนี้ยก 2 ให้ด้วยนะคะ พร้อมรองก้อนให้เรียบร้อยค่ะ ดูหล่อมากๆเลย แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะติดเบ้ากระประตูสีดำด้านนะคะ แล้วก็ติดกันสาดมาให้เรียบร้อย ด้านบนติดราวหลังคาสีดำมาให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ลายแบบนี้นะคะ โดดเด่นมากๆ ก็จะเป็นลายสติกเกอร์นั่นเอง ก็จัดให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ก็จะออกเป็นแนวโทนสีแดงนะคะ เพื่อทำให้ตัดกับสีขาวของรถคันนี้เลยนะคะ ดูโดดเด่นมากๆเลย แล้วก็มาดูด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะติดเป็น Sportbar Wildtrak ให้แบบนี้เลยนะคะ ดูเข้ากันมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ ก็จะเพิ่มความสปอร์ตให้กับด้านท้ายรถด้วยครอบฝาท้าย Ford นะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ พร้อมตัวอักษร FORD Ford เป็นสีดำตัดขอบแดงให้แบบนี้เลยค่ะ ดูหล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนุ้ยจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาดูภายในรุ่นนี้กันบ้าง นี่เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีระบบมัลติฟังก์ชันต่างๆ สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้มี cruise control ด้านในหน้าจอขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ให้ด้วยนะคะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ไฟเปิดปิดไฟหน้าออโต้และก็ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้ให้ด้วยค่ะ แบบนี้เลย เรียกว่ารุ่นนี้นะคะออปชันการใช้งานครบครันมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะแต่งออกมาเท่และหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบแต่งเป็นแนวนี้นะคะสามารถติดต่อทักนุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0849086556 นะคะหรือว่าจะทักเข้ามาที่เพจก็ได้นะคะเพจ Ford Pro สุดแรงบายหนูนุ้ยนะคะก่อนจบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีคลิปดีชุดแต่งเท่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันเดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ